สวัสดีครับ ก่อนจะไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนหลังหย่อมโลหรือความกดอากาศต่ำที่มาอาละวาดและเลื่อนผ่านไปแล้วนะครับพี่น้อง ก็ที่ทำมานี้ก็เพื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหรือที่ประกอบอาชีพมีส่วนได้ส่วนเสียท้ายเขื่อนได้วางแผนกันต่อไปเรา เราไปอัปเดตเส้นทางว่าที่พายุลูกใหม่กันก่อนนะครับพี่น้องณนาทีนี้นะครับสำนัก เจ เอ็ม เอ หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งให้ความเห็นเมื่อตอนตีสองเมื่อคืนนี้ว่าหย่อมโลหมายเลข เก้าสิบหก เนี่ย ที่พี่น้องเห็นในคลิปนะฮะจะทวีกำลังเป็น depression และขึ้นทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ จากนั้นจะลงทะเลจีนใต้แล้วก็พัฒนาตัวขึ้นไปอีกเป็นโซนร้อน ถ้าเป็นโซนร้อนเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าโซเดลฮะตามที่ผมบอกนะพี่น้องหลายสำนัก track ทิศทางของพายุลูกนี้พี่น้องดูภาพในคลิปด้วยนะครับหลายสำนักให้ความเห็นแตกต่างกันไปบางสำนักก็ว่ามันจะย้อนไปทางทิศเหนือค่อนค่อนไปทางตะวันออกแต่ หลายสำนักก็เห็นตรงกันว่ามาทางเวียดนามคือมาทางบ้านเราแน่นอนทางทิศตะวันตกเห็นไหมครับลากกันหลายเส้นอีลุงตุงนางไปหมด ต้องจับตาดูครับว่าถ้าเขามาแล้วก็จะทะลุทะลวงเข้าประเทศเราได้หรือไม่ตัวแปรใหญ่ๆสุดเลยของเขานี่ก็คือมวลอากาศเย็นหรือเส้นหนาวครับพี่น้องว่ามันจะลงมาขนาดไหนนี่คือตัวแปรใหญ่ว่าพายุจะเข้าบ้านเราหรือไม่ครับก็เดี๋ยวต้องติดตามกันประมาณไม่กี่วันนะครับก็ปลายสัปดาห์นี้ครับ กลับมาดูสถานการณ์ของน้ำในเขื่อนทั่วประเทศกันดีกว่านะครับพี่น้องหลักเกณฑ์ก็ตามภาพเลยนะครับ คาดว่าพี่น้องเข้าใจนะฮะผมก็จะไม่ขอ ขออนุญาตไม่ทบทวนนะครับเพราะว่าทำมาสองคลิปแล้วเริ่มที่ภาคเหนือก่อนนะครับพี่น้องจะเห็นว่าเขื่อนที่มีระดับน้ำน้อยก็คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนแม่กวงนะครับแควน้อยแม่ม็อกแล้วก็เขื่อนคิกิ่วลมนะครับจำนวนห้าเขื่อนจากแปด จากแปดเขื่อนทั้งหมดนะฮะเกินครึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับและแม่เมาะแม่ม็อกเนี่ยมีปริมาณน้ำใช้การได้เพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับภาคเหนือปริมาณน้ำที่ใช้การได้ก็อยู่ตรงตารางขวาสุดครับส่วนปริมาณน้ำตามความจุหรือตารางตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นสีๆนะครับพี่น้องไม่งงนะครับไม่งงนะครับส่วนที่เหลือก็คือเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแม่งัดและกิ่วคอหมาเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางปริมาณน้ำภาพรวมในภาคเหนือนั้นก็จัดว่าน่าเป็นห่วงนะครับในหน้าแล้งพี่น้องอยู่ท้ายเขื่อนไหนก็ดูเอาครับ มาดูภาคอีสานนะภาคอีสานเขื่อนที่จัดว่ามีน้ำน้อยอยู่ก็คือเขื่อนลำปาวเขื่อนน้ำอูน เขื่อนอุบลรัตน์นะห้วยหลวงและเขื่อนน้ำพุง แต่ระดับน้ำใช้การได้เปอร์เซ็นต์ก็ยังพอๆกับปริมาณน้ำเปอร์เซ็นต์ปริมาณน้ำในเขื่อนไม่เหมือนเขื่อนภูมิพลในภาคเหนือฮะ ส่วนที่เขื่อนที่ลอยลำเรียบร้อยแล้วก็คือพี่น้องท้ายเขื่อนก็ไม่ต้องกังวลก็คือมีปริมาณน้ำมากถึงเกินความจุก็ได้แก่เขื่อนลำตะคองนะเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพะเพิงนะเขื่อนสิรินธรและเขื่อนมูลบนฮะทั้งหมดสี่เขื่อน แต่ที่แต่ถึงคราวลอยลำกว่าจะถึงคราวลอยลำก็ทำให้พี่น้องท้ายเขื่อนมิดน้ำไปตามๆกันนะครับพี่น้องโคราชตอนนี้น้ำยังไม่ลดเลยนะครับโดยเฉพาะเขื่อนลำพะเพิงและเขื่อนลำตะคองครับ ใช่ไหมครับที่เหลือก็มี น้ำในระดับปานกลางก็คือเขื่อนลำนางรองและเขื่อนลำแซะนะพี่น้องดูตารางครับ สำหรับภาคกลางฮะภาคกลางสามอ่างกักเก็บน้ำอยู่ในระดับปานกลางนะฮะทุกเขื่อนเลยไม่ว่าจะเป็นป่าสักชลสิทธิ์ทับสะเหลา และลำกระเสียวฮะส่วนเขื่อนเจ้าพระยาไม่มีอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนนะฮะบริหารจัดการน้ำเฉยๆเลยไม่มีตัวเลขโชว์ สำหรับภาคกลางนะฮะภาคกลางฝั่งตะวันตกเหมือนกัน เมื่อกี้ภาคกลางราบลุ่มนะฮะอันนี้ภาคกลางฝั่งตะวันตกในเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์แม้มีระดับน้ำปานกลางนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์น้ำใช้การได้จัดว่าน้อยนะครับเพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นทั้งสองเขื่อน มาดูภาคตะวันออกกันเลยนะครับพี่น้องเขื่อนบางพระ และเขื่อนคลองศรียัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำอยู่ในระดับน้ำน้อยฮะปริมาณน้ำที่ใช้การได้ก็แต่ก็ยังอยู่ในระดับพอดีกันส่วนเขื่อนที่เหลือคือเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำมากกับเขื่อนหนองปลาไหลน้ำก็มากฮะ แล้วก็อีกสองเขื่อนก็คือเขื่อนประแสกับนฤบดินทรจินดานั้นก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะฮะสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับภาคใต้ครับพี่น้องดูว่ายิ่งไม่น่าเป็นห่วงใหญ่เลยฮะ สำหรับสภาพน้ำในเขื่อนนะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแก่งกระจานปรานบุรีรัชประภาและเขื่อนบางลางนะฮะน้ำอยู่ในเกณฑ์ปานกลางทั้งหมดซึ่งภาคใต้น่าห่วงก็ตรงที่ฝนก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแล้วก็ คงจะแบบว่าเป็นเพิ่งเริ่มสตาร์ทซะด้วยซ้ำหน้าฝนเนี่ยฝนมากท้ายเขื่อนก็มีสิทธิ์ฝึกว่ายน้ำกันได้เหมือนกันครับพี่น้องสำหรับภาคใต้นะครับสวัสดีครับ